สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอีฮงนะครับอีซูซุซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้อีฮงจะมาแนะนำปริมาณของการเติมน้ำยาหม้อน้ำ รถบรรทุกอีซูซุทุกรุ่นนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับน้ำยาหม้อน้ำเราจะไม่ใช้น้ำเปล่านะครับ เราจะใช้เป็นน้ำยาหม้อน้ำของแท้ตีเพชร พรีมิกสำเร็จรูปนะครับ คือพูดกันง่ายๆเลยก็เป็นน้ำยาหม้อน้ำที่ไม่ต้องผสมน้ำเลยเติมเข้าไปได้เลยนะครับ1กระป๋อง600 บาท นะครับ ความจุ 5 ลิตรนะครับ1กระป๋องมี 5 ลิตรนะครับ เดี๋ยวยงจะให้ดูว่าแต่ละรุ่นใช้กี่ลิตรเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านจะได้คำนวณว่าอ๋อจะต้องซื้อกี่กระป๋องนะครับเดี๋ยวดูนะครับ1นะครับเราก็มาเริ่มจากรุ่นที่เล็กสุดก่อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่น NLR NMR เราจะใช้น้ำยาหม้อน้ำที่ 10 ลิตรนะครับ10 ลิตรนะฮะ NPR 75 NQR 82 เราจะใช้น้ำยาหม้อน้ำมากขึ้นนะครับที่ 20 ลิตรนะครับ NQR 75 ใช้น้ำยาหม้อน้ำ Premix ที่ 20 ลิตรนะครับ FTR FRR ใช้ 30 ลิตร FVM FVZ GVR 30 ลิตรนะฮะ แล้วก็ FXZ GXZ อันนี้จะใช้เยอะหน่อยจะใช้ที่ 40 ลิตรนะฮะ ส่วนมาถึงรุ่นสุดท้ายครับเป็น FYH เราจะใช้ที่
Alignment program started.
40 ลิตร นะครับ
Axle configuration.
อย่างที่ผมแนะนำนะครับ1แกลลอน 5 ลิตรนะครับก็ต้องซื้อเยอะนิดนึงนะครับอย่างตัว F เนี่ยจะใช้เยอะนะครับแกลลอนหนึ่ง600 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใด สนใจอยากจะสั่งซื้อนะฮะก็ให้แจ้งอีฮงมาว่ารุ่นไหนอีฮงจะส่งไปให้ถึงที่เลยหรือ ไม่สะดวกจะให้มาเปลี่ยนถ่ายที่ศูนย์ก็เข้ามาได้เลยครับติดต่อนัดหมายมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับแต่อีฮงย้ำนะครับอย่าเติมน้ำเปล่านะครับ ถ้าเติมน้ำเปล่าระบบหล่อเย็นของท่านจะชำรุดผุสึกหรออันนี้ค่าซ่อมเป็นแสนแน่นอนนะครับใช้น้ำยาหม้อน้ำพรีมิกตัวนี้ใช้ทีต่อ1ครั้ง 200,000 โลเปลี่ยนทีคุ้มมากครับ และที่สำคัญรักษาในระบบเครื่องยนต์ท่าน ไม่ให้ชำรุดเสียหายด้วยนะฮะ recommend เลยนะครับต้องใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ยังไงวันนี้ยงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปเฮียฮงมาโดยตลอดนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฮียฮงด้วยนะครับและอย่าลืมช่อง TikTok เฮียฮงด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ